คตคนปลูกไผ่รวกเนี่ย มันจะตันไหมอุ้ยเดี๋ยวนี้แย่แล้วเนี่ยลองฝากความมั่นใจหน่อยว่าฉันปลูกใหม่เนี่ยฟังมาแล้วเนี่ยนะอยากจะปลูกเนี่ยมันจะตันไหม
ไม่ค่ะ
ฮะ
ไม่ตันมีแต่จะ ก้าวหน้าต่อไป
เหรอ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เรามาเจอเจ๊สมรวังดานนะอยู่ที่ตรงนี้บ้านอะไรเนี่ย
บ้าน บ้านวังดาน
เอาง่ายๆบ้านวังดานเนาะ
จ้ะ
กบินบุรี
จ้ะ
จังหวัดปราจีนบุรี
จ้ะ
แต่นี้เราจะมาอยากจะมาเจาะเรื่องนี้เรื่องการทำไม้ไผ่รวกปักหลักหอยในทะเลไหนขอดูหน่อยเป็นยังไงไม้รวกปักหลักหอย
ก็ ไซส์นี้ก็ใช่
ไซส์นี้เหรอดีอย่างนี้ก่อนนะไม้นี้เรียกไม้อะไรเอามาสอนลุงหน่อยความยาวเท่าไหร่ครับ
ใช่เขาจะ ตัวเนี้ยเขาจะใช้ตอน ปลายเดือนธันวา
ปลายเดือนธันวาเขาเรียกไม้อะไร
เป็นไม้ 5 เมตรกับ6 เมตร
ไม้5 เมตรกับ6 เมตรอันนี้ไม้อะไรไม้กี่เมตรมาเขาเรียกไม้
ไผ่ลวกไผ่ลวกไผ่ลวกอันนี้4 เมตร50
4 เมตร 50ทำกล้วยนะอ๋อแต่ว่าแค่เราเอาให้ยาวกว่านี้หน่อยนึงแต่เท่ากัน
ทำกล้วย ใช่ของที่ปทุม ใช่จ้ะ จ้ะ
นะ อันนี้เวลาเขาทำก็ทำเป็นมัดอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่จ้ะ
โอเคเข้าใจแล้วแต่นี้มัน4 เมตร50ปักหลักหอยเนี่ย5 เมตรกับ6 เมตร
ใช่
ถ้าเราส่งปักหลักหอยไปยังกาชุมพรเนี่ย
จ้ะ
กี่บาทออกจากต้นทาง10 บาทหรือเท่าไหร่
ก็
ออกต้นทาง
ไปถึงนู่นก็คือทางนู้นเขาสั่งมาให้เราทำ15 บาทหรือ16 บาทเนี่ยมันแล้วแต่ลูกค้าที่จะตกลงกับเราแล้วเขาก็
ปีนี้เราตกลงกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่
ปีนี้จะตกลงกันอยู่ที่ 15 บาท
15 บาท 15 บาท15 บาทนี่คือเรารับต้นทางแต่เขาจ่ายค่าน้ำมันหรือว่า
จ้ะจ้ะ
เข้าใจแล้วเรารับอ่ะตัวเราอ่ะ
จ้ะ
15 บาท
จ้ะ
แต่เขาจ่ายการเรื่องค่าขนส่งเขาเอง
จ้ะ
โอเค15กับ16สองราคาเนาะแต่15 16นี่คือต่อลำ
จ้ะได้
แต่ว่าเราจะเป็นมัดก็คือทำอย่างนี้ใช่ไหมว่าเราขึ้นรถอ่ะ
ใช่จ้ะ
เป็นส่งไปยังไงเป็น10 ล้อหรือว่าเทเลอร์
เทเลอร์จ้ะ
เทเลอร์นี่คือส่งได้กี่มัดหรือกี่ลำเอาเป็นสองอย่างเลย
ก็
ประมาณกี่มัด
ถ้าเป็น10 ล้อก็ประมาณ3,000ถ้าเป็น
3,000 มัดหรือ 3,000 ลำ
3,000 ลำ
3,000 ลำกี่มัด
3,000 ลำเนี่ยมันก็จะตกอยู่ที่มัน
มัดหรือกี่ลำเนี่ย
500 มัดหนึ่งมี5 ลำ
5 ลำก็5 ลำไปหาร 3,000
จ้ะ
เราคิดเอาง่ายๆเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะ
จ้ะ
นะเอา5
จ้ะ
ลำไปหาร 3,000 นี่คือแต่เขาจะเอาจากพวกไปรวบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วปีนึงเขาก็เปลี่ยนเหรอ
ไม่เปลี่ยนนะเขาก็ใช้แต่ไผ่ลวก
<laughs> ถามเข้าใจคนละอย่างไอ้นี่เราก็ซื้อใหม่
ใช่ ใช่
<laughs> เจ๊หมอก็บอกว่าเปลี่ยนไม้อื่นนี่ก็คิดอย่างนั้น
ใช่อ่า
แล้วความโตล่ะเจ๊หมอเรียกว่าอย่างนี้เรียกอะไรไม้อะไร
อันนี้นะมันจะอยู่ในไซส์ไม้7 เมตรกับ6 เมตร
อ๋อไม่มีกระเทินเล็กกระเทินใหญ่ไม่คนละเกี่ยวคนละเกี่ยว
ไม่มี มัน อันนั้นมันต้องเป็นไม้ไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยง เราอยากจะเรียนลุงกลมนี่อยากจะเรียนว่าโอ้เขาเรียกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ๋อไม้เขาจะเรียกตามเมตรไอ้ตัวนี้นะ
จ้ะ
เอ
ตัวนี้ 4 เมตร
อ
50
ตัวไหนขายดีสุดตอนนี้นะถ้าเป็นไผ่รวกเนี่ย
ไผ่ลวกก็เขาสั่งมาคู่กันเลยตัว3 เมตรกับ4
นี่อะไร
เมตร 50เนี่ย
นี่อะไร
อันนี้ค่ะ
สรุปก่อนอันนี้เป็นไม้ที่สั่งไปค้ำกล้วยแต่ก็พึงว่าถ้าเกิดเป็นปักหลักหอยคือยาวกว่านี้หน่อยนึง
ใช่จ้ะ
จำได้แล้ว
อันนี้ไม้ทำกล้วยวันนี้จะมาขึ้น2,300
เลอ
วันนี้จะขึ้น 2,300
เทเลอร์หนึ่งนี่ไปถึง3,000เลยนะ
จ้ะ
โอ้โหแล้วนี่ไม้อะไรนี่อันนี้
อันนี้ไม้3 เมตร
อ๋อไม้3 เมตรจ้ะอ๋อเล็กหน่อย
จ้ะ
อ๋อแล้วนี่ไม้กี่เมตรเนี่ย
4 เมตร 50เหมือนกัน
เท่ากับโน้น
ใช่
ไอ้ไม้5 เมตรกับ6 เมตรตัวนี้ในถึงตรงนี้มีอย่างหรือยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำก็คือปล่อยให้ยาวหน่อยอะพูดง่ายนะ
ยังไม่มีจ้ะยังไม่ได้ทำ จ้ะ
โอ
ยังไม่ได้ทำอัน้นี้ไม้3 เมตรเนี่ย แกสั่งมา 15,000 ท่อนจะขึ้นวันที่15
15,000 ท่อนไม้3 เมตรอย่างนี้ไปทำอะไร
ก็ไปทำหลักหอย
หลักหอยเหมือนกัน
จ้ะ
ไปส่งที่ไหน
ก็เอาไปที่ชุมพรเนี่ย
ที่เจ้าเนี้ยนะ
ใช่จ้ะ
อย่างนี้ส่งเท่าไหร่ถ้าไม้3 เมตรอย่างนี้ส่งลำละเมื่อกี้บอกอันนู้น15 บาท
จ้ะ
5 เมตรกับ6 เมตรผมจำได้15กับ 16อันนี้3
จ้ะ
เมตรก็เหลือเท่าไหร่10 บาท
ไม่ถึง
เท่าไหร่
ได้แค่7-8 บาทเอง
7-8 บาทโอเค3 เมตรเหรอ
จ้ะ
อ๋อก็คือมันเล็กมาหน่อยด้วยนะ
แต่หาที่ลงให้หน่อยถ้ามันได้10 บาทแล้วจะมีส่วนเกินให้
อ๋อเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
นี่แหละอยู่ที่นั่นแหละเยอะมาก
นะ
ไปเที่ยวมาแล้ว
ที่ไหน
อยู่ที่ของเฮียแกนี่แหละเยอะ
โอ้โหผมไปเห็นมาโอ้โหเขาซื้อปีหนึ่งเป็น7-8
แต่เรา
แสน
เนี่ย
แต่ว่านี่จะไปดูว่าแหล่งอื่นมีอีกไหมนอกเหนือจากทุ่งคาเขาว่าเพชรบุรีก็เยอะนะ
มี
เพชรบุรีอ่ะ ได้ลงมั้งไหม
สุราษฎร์ สุราษฎร์ก็มีสุราษฎร์มีอยู่เจ้าหนึ่งมีลูกค้าอยู่เจ้าหนึ่ง
สุราษฎร์ตรงไหนเดี๋ยวจะไปถ่าย
อยู่ตรง หมู่บ้านอะไรเนาะจำ
อำเภออะไรอำเภออะไรอำเภอก่อน
ทุ่งสงไหม
ทุ่งสงเลยถ้าเป็นทุ่งสงมันไปนู่นแล้วนะไปนะ
มันไม่ใช่หรอกอำเภอจำไม่ได้หรอกจำได้
นั่น อำเภอเนี่ยทุ่งสงหรือเปล่าแต่งวดที่แล้วเนี่ยไปส่งไม้แล้วก็ไปเยี่ยมเขาด้วยไง
เหรอ
ใช่ เอาไม้ไปลง
เดี๋ยวเอาเบอร์มาผมจะไปตามให้เพราะไงรู้ไหมผมจะลงใต้15 วัน
อืม
จะไปตามเนี่ยว่าเจ๊หมอนเนี่ยต้นทางนะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะไปตามดูว่าไม้เนี่ยมันไปยังไงยังไงเขาไปทำอะไรอ้าวทีนี้อย่างนี้ก่อนสำหรับมือใหม่ไอ้ที่ไม้เนี่ยหน้าตาแบบไหนที่อยู่ในต้นน่ะขอดูหน่อยต้นมันเป็นยังไงนี่ <laughs> ไปดูหน่อยแล้วขอเป็นเขาเรียกว่าเป็น
นี่
A B C D มาขอดูหน่อยนี่จ้ะนี่หน้าตาแบบนี้นะคือไผ่รวกนะ อ๋อปลูกนี่ประมาณกี่ปีถ้าแบบนี้โดยประมาณถึง10ไหมเนี่ย
5 ปี
เนี่ยนะ
ใช่
หลังจากปลูกเนี่ย5 ปีเหรอ
ใช่ก็ได้เนี่ย
อ๋อ
ก็เนี่ยแหละอยู่ใน5 ปีเราก็ตัดได้แล้ว
ตัดได้แล้วนะ
อ่อนกว่านั้นตัดได้ไหมคะอ่อนกว่าน่ะ
4 ปีก็พอได้แล้วมั้ง
แล้วก็ 4 ปี5 ปีนี่แหละประมาณ
4 ปีแล้วหนึ่งกอเนี่ยนะมันดกขนาดไหนมันได้กี่ลำนี่เราดูได้ยังไง
เนี่ยมันจะได้ขนาดเนี้ย
นับไปอย่างนี้มั้งเนี่ย
มันอยู่ที่ว่า
สมมติไม่มีคนรักนะสมมติก่อนนะไม่มีคนรักเนี่ย
อ่ะมันอยู่ที่ดินแล้วก็สภาพพื้นดินของเราว่ามันจะเป็นดินแบบไหนแล้วมันจะออกหน่อไว
อ่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติเราดูแลดีเนี่ยดูประมาณนี้นี่ของใหม่ทั้งนั้นมั้งเนี่ยเดี๋ยวผมขวางกล้องก่อนนะนี่อย่างเงี้ยเนี่ยของใหม่ๆเนี่ย
เนี่ยเห็น จ้ะใช่ ใช่ใช่ของใหม่ของปีนี้ ใช่
โอ้โหมันเกิน20อ่ะเนี่ย เกินไหม
เกิน
เกิน20ลำ
ใช่เพราะว่าไม่มีคนหักไม่มีคน
ไม่มีขโมยลักเนี่ยนะจะเกิน20ลำแน่นอนเกินนะ
ใช่ เกิน
เฮ้ยน่าปลูกเว้ยเอาแค่ว่าให้เจ๊หมอนไปซื้อสัก3 บาทก็พอแต่เจ๊หมอนซื้อต้องต้นละ
ตอนนี้5 บาท
5 บาทเราคิดแค่3นะเจ๊หมอนมาแกซื้อ5เอ๊ะแกกดราคานะเนี่ยจริงๆอ่ะ
ตอนนี้5 บาทแล้ว
ก็นั่นสิจริงๆควรจะซื้อแค่3ทำไมแกกดล่ะ
5บาทลำใหญ่ยังลำโตเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ได้แล้วกลายเป็น8แล้ว10แล้วตอนเนี้ย
อ้าวฟังใหม่นะฟังใหม่นะถ้าเล็กๆนี่นะเจ๊หมอนไปซื้อประมาณ5 จากเดิมเคย 3
ใช่ถ้าโตกว่านี้หน่อย8 บาทแล้วก็10 บาท
8 บาทกับ10 บาทมันน่าปลูกนะไผ่รวกอ่ะ
เนี่ย
ฮะ
ราคานี้เลย
เฮ้ยไผ่รวกบ้านเราไปได้ดีนะเดี๋ยวนี้นะ
มันแพงแล้วค่ะ
แพงแล้วนะ อ๋อแล้วสมมติ
มันไม่เหมือนแต่ก่อน
ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วสมมุติว่าเฮ้ยบางคนกลัวว่ามันปลูกไปแล้วมันจะมีใครมาซื้อหรือ เจ๊หมอนซื้อไหม ถ้าอยู่ละแวกไม่
มันไม่พอลูกค้า
เลอ
ใช่ค่ะ
ซื้อละแวกนี้ส่วนใหญ่ใช่ไหมไอ้ที่สุดที่เคยไปเช่นไปนู้นเลยแม่ฮ่องสอน
ไม่เคย อยู่แต่ปราจีน
อยู่แต่ปราจีนอันนี้ลุงพูดเว่อร์ๆไปนะเฉพาะปราจีนดูนี่กิจการเจ้าหมอนี่นะรถลาเต็มไปหมดนะ โอ้โหเพียบไปหมดเลยแล้วลูกน้องก็นี่ไม้นี่คือไม้บนกอเนาะให้รู้จักแล้วเนาะนี่คือแบบนี้จ้ะหน้าตางี้พอตัดออกมาแล้วยังไม่ได้ซอยเป็นหน้าตาแบบไหนขอพาไปดูหน่อยยังไม่ซอยเอายังไม่ได้แปลอยากรู้หน่อย
จ้ะ จ้ะ
อยากรู้หน่อย นี่คือไผ่รวกที่เจ๊หมอตัดมาดูหนูมาดูคน หนูจ๋า นี่สวยอ่ะ สวยอ่ะ ความยาวตรงนี้โดยประมาณนี้เท่าไหร่8 เมตรถึงไหม
8 เมตร
เราเอาจนสุดปลายพูดง่าย
ใช่ ค่ะ
8 เมตรถึง10 เมตรนะสุดปลายนะ
จ้ะ จ้ะ
ถ้าไซส์อย่างนี้นี่ออกจากสวนสมมติผมเป็นชาวสวนสมมติว่าไซส์อย่างเงี้ยที่เห็นขนาดอย่างเงี้ยเท่าไหร่
แต่อย่างนี้เราก็ไปซื้ออยู่ที่สวน5 บาท
5 บาทแล้วเราก็มาคัดเอา
ใช่ ใช่
ขนาดพูดง่ายหรือว่าเราคัดให้เลยตั้งแต่สวนว่าสมมติว่า
จ้ะ เราคัดจ่ายเงินเขาอยู่ในสวนแล้วเราก็เอาออกมาคัดกรองไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็ต้องคัดจ่ายเงินเนี่ยเขาเพราะว่าไม้มันมีหลาย
คืออันนี้ก็คืออยู่ที่สวนประมาณ5 บาทแล้วเนี่ยนะ
จ้ะ
อ๋อไซส์นี้นี่ความยาวประมาณ8 เมตรเหรอ
ใช่8 เมตรถึง10 เมตร
8 เมตรถึง10 เมตรเราก็มาซอยขายเอา นะทีนี้ก็จะมีรูปอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
จ้ะ
อ้าวโอเคอันนี้สรุปคร่าวๆส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะกันอีกทีในโอกาสต่อไปครั้งนี้อยากจะมาเจาะเรื่องของไผ่เพื่อการประมงกับเจ๊หมอนนะเจ๊หมอนฝากเบอร์หน่อยเบอร์
063-187-3695
อันนี้ของเบอร์เจ๊หมอนเองสามีล่ะหรืออีกเบอร์หนึ่งหรือว่าไงหรือ
จ้ะ ก็ใช้เบอร์เดียวนี่แหละค่ะ
คือให้เป็นคนรับงานคนเดียวกัน
จ้ะ
สามีนี่เป็นคนตัดออกลุยในป่า
ใช่จ้ะ
แล้วก็เจ๊หมอนเป็นคนรับงานนะ
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวอยากให้พูดว่า อนาคตคนปลูกไผ่รวกเนี่ยมันจะตันไหมอุ้ยเดี๋ยวนี้แย่แล้วเนี่ยลองฝากความมั่นใจหน่อยว่าฉันปลูกใหม่เนี่ยฟังมาแล้วเนี่ยนะอยากจะปลูกเนี่ยมันจะตันไหม
ไม่ค่ะ
ฮะ
ไม่ตันมีแต่จะ ก้าวหน้าต่อไป
เหรอเจ๊หมอนทำมากี่ปีทำมากี่ปีเนี่ย
เพราะว่า ประมาณ18 ปี
18 ปี
จ้ะ
มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคนมันก็ต้องการเนาะ โอ้ทำมา18 ปีแล้วยังทำต่อเนื่องนะ
จ้ะก็ทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆไม่ได้หยุดเลย
อ๋อโอเคเนาะโอเคงั้นก็ขอบพระคุณในคนเผื่อใครสนใจยังไงก็ติดต่อเรื่องซื้อเรื่องขายกับเจ๊หมอนเองเลยนะหรือว่าจะสอบถามเรื่องว่ามันปลูกแล้วมันจะมีที่ขายไหมก็ถามเจ๊หมอนเองเลย
จ้ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ